สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พระ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับถามเขามาหลายนะครับ ว่าบ่าวเฒ่าบ่มาหาพ่อใหญ่ยาวนะครับมื้อนี้พาเดินทาง มาหาพ่อใหญ่ยาวนะครับ พามารับชมนำกัน งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2566 อยู่หน้าบ้านพ่อใหญ่ยาวแหละท่านผู้ชม นะครับผมจังเข้าไปหาพ่อเพิ่นนำกัน นะครับงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2566 พ่อเพิ่นจะเน้นจะเด่นตัวใดจะให้วิ่งตัวใดเนาะครับ อู้ออกมาเมื่อเช้าฝนตกพี่น้อง นับสายมากกระแดดคือเก่า นะครับเอา มาหาพ่อเพิ่นนำกัน นะครับนี่แหละครับบ้านพ่อใหญ่ยาว โอ้ ลูกน้องเพิ่นคือต้อนรับปุ่นนะ <laughs>
ต้อนรับ
เออเอามาทั้งพี่พ่อ ทั้งไหนพ่อทั้งพี่พ่อ
บ่ปานใด
มาทั้งพี่พ่อมาทั้งพี่
ขยะมีแค่
เอา พ่อทั้งพี่เอาท่านผู้ชม
เสื้อผ้าหน้าเพี้ยจักหยังก็ละ
<laughs> บ้านเฮาก็อยู่กันแบบนี้ละบ่ว่าพ่อบ่ว่า
เพราะว่า หัวกะ หัวกะแดด
หัวตะแดดฝนตกบ่มื้อเช้านี่พ่อ
กับมัน บ่เด้
บ่ตกบ่
บ่ตกบ่ตก
อืม
นะ
เอานั่งนี่แหละพ่อง่ายๆ
เวลามันมีระบาดเนี่ย
ครับ
เอาเก้าอี้มาให้ตานั่ง
ครับผมสวัสดีครับพ่อ สวัสดีนะครับผม FC ก็ถามมาคือเก่าพ่อมาคือเก่าละ
บ่โซ บ่โซ
งวดเขางวดเว้นงวดอยู่เนาะพ่อเนาะ
มันบ่อยากเบ้าก็ยังว่าอยู่นี่
อ่า ครับ
คันมันบ่เข้าแล้วมันเป็นจังไดบ่ใจบ่ดีบ่อยากเว้า
อืม เขางวดเว้นงวดอยู่พ่อ
เออ
ก็
บาด
อืม
มีงวดเข้างวดหลุดเนาะค่ะ
นี้
อืม
แต่ว่า ก็บ่โทษดอกเพิ่นก็คือโตโตก็คือเพิ่น
ครับ
ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่า ก็คือกันกับเฮาอยู่นั่นนะ
อ่า
เพิ่นว่ามันสิมามันก็บ่มาแต่เฮานี่ก็บ่มั่นใจปานใดดอกพอปล่อยทีละโต
อืม อืม
งวดนี้ก็บ่แม่น ก็บ่ทันมั่นใจเดะ
ครับ
จังว่าบางหันก็มามั่นทีหลัง
อืม
มามั่นว่าศูนย์นี่มาแท้
ครับ
เพราะว่าเฮามาฝันทีหลังนะ
อืมได้มาทีหลังว่าศูนย์มา
ศูนย์มา
อืม
ก็เลย ได้เพิ่นประมาณ 4,000 บ่
อืมอ๋อเพิ่นได้แต่ได้02บ่พ่อ โอ้อืม
ได้เพิ่นเด้ 02
อืม
หั่นล่ะ แต่ว่างวดนี้จักมันสิเป็นจั่งใด
อืม
เลขมันคันเลขมันอยู่ตัวเก่าคันสมมุติว่า งวดก่อนมันออกหยังก่อนนะ
งวดก่อนมันออก202กับ66งวดผุนออก182
มันก็จั่งซี้เด้อ
182กับหยังก็ ผมจำบ่ได้
46บ่
กับ46พ่อแม่นอืม182กับ46
บาดนี้มันมาเด่นบักล่าง 66บาท
ครับ อืม
ครับนั่น
อืม
แต่ตานี่ มันสิอยู่ระบบเก่าเด้อ
จังได๋พ่อคือว่าระบบเก่า
FC ก็ได้ เพราะว่า ตัวหลักหน่วยนี่มันเป็นตัวเก่า
ครับ
เพราะว่าเฮาเล่นเฮาเอาตัวนั้นมาคำนวณมานั่นเด้เฮาก็เลยเอาตัวนี้เป็นตัวคำนวณนะ
ครับ ครับ
มันก็เลยสิเป็นเลขกระทำเลขตัวเก่านั่นล่ะ
อืม
แต่ว่าพ่อใหญ่ยาวสิให้สองตัว
ใส่วิ่งสองตัวบ่
นี่สองตัวตานี่
ธรรมดาจะวิ่งตัวเดียว
ธรรมดาวิ่งตัวเดียวมันเปลี่ยนหลักอยู่
อืม
ความหมายมัน
อืม
พ่อใหญ่ยาวอยากบ่ให้ FC เสียหลาย
ครับ
ว่างหันมันก็มา6ก็มีแต่ว่าตานี่สิ6กับ1คือเก่า
ครับ แต่นี่จะให้
เพราะว่ามันเดินได้เท่านี้
อ่า
มันเดินไปอีกบ่ได้แม่เพราะว่าหลักมันอยู่หันแล้ว
ครับ
แต่ว่าคันมันหลุดก็จะเฝ้าว่าเด้เพราะว่ามันเลขเฮาคำนวณเด้
อ่า ครับ
มันเลขฝันแต่ว่าคันฝันเนี่ย
อืม เป็นเลขคำนวณ นะพ่อ
เฮาเลขเฮาคำนวณเฮาได้คำนวณได้ตัวนั้นล่ะ
อ่า ก็จะได้6กับ1
6กับ 1มาสองตัวให้สองตัว
ไอ้วันนี้ได้เด่นมาสองตัว อ่าจะจับคู่ให้จับคู่ละพ่อ
คู่นี่มัน บ่มั่นใจปานใดแหละ
อ้าวต้องมั่นใจแล้วพ่อต้องนี่แล้ว อืม
6มันก็สิเป็นแค่6
อืม
6 6 5 ก็เป็นไปบ่ได้หรอก
อืม
มันเป็น6 3 6 2 6 1
อืม
6 3 6 2 6 1
6 3 6 2 6 1 อืม6หาเป็นไปบ่ได้
บ่มันเป็นเลข
เดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้
อ้ายน้องอ้ายน้องเลยว่ามา
และหนึ่งเด้หนึ่งเด้พ่อ
หนึ่งนี่มันสิเป็น71บ่51กับ61นี่ล่ะ
พ่อใหญ่ยาว นะครับ งวดวันที่ 16
เอาสิหมานบ่ตานี่พี่น้องก็ได้แต่ว่า
นะพ่อเนาะ
ระวังซะก่อน
วิ่ง 6กับ1เน้นบนหรือเน้นล่างพ่อ
สองอย่างเลย
สองอย่างก่อนเนี่ย
เพราะว่า
ถ้าหกมีหกอย่างเดียวครับ
มี6 3 6 2 6 1
อ่า 6 1 6 2 6 3 1เลยพ่อ
หนึ่งจะมี มันจะมีคันหนึ่งมันมานั่นตามสูตร <laughs> มันจะมาอยู่ท้ายนะ
ครับ
เลยสิเป็น71 51 61
ก็จะเป็น51 61อยู่นี่แหละแล้วพอเนาะก็จะเป็น71แค่นั้น
พอแค่นั้น
แค่นี้ท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าเป็นคือหนึ่งจะไปอยู่ไทย51 61 71 61ก็ติดกับหกแล้ว
นั่นละ
โอ้โหหนึ่งกับหกหกกับหนึ่งมานำกันนี่ครับพ่อยาวๆเด่นทั้งสองตัวไอหก
มันมานำกันได้นะ ทั้งสองตัว
เด่นทั้งสองตัว ครับ
คันธรรมดานั่น
อืม
คือพร้อม
ครับ
มาอันบ่
ครับ
ตั้งแต่เฮาบ่ทันได้เอาหนึ่ง
ครับ
แต่ก่อนนั้นมันสิอยู่หลักนั้นมาหลักนั้นมาหลักนั้นมาพอดีมาปล่อยสองงวดปล่อยสองงวดที่มันหลุดไปเห็นบ่
ครับ ครับ
บ่เอาหลักนี่
อืม
หลักที่สองน่ะเอาแต่หลักหนึ่งมาเหรียญ
ครับ อืม
ให้ไปสองงวด
ครับ
บาดนี้มันไปอยู่หลักนั้นบาดนี้
อืม
โอ้โห บาดนี้ได้เอาสองหลัก
6กับ1นี่
เออ
บนหรือล่างเน้นหลายกว่ากัน
มันทอกันไหม
มาทอกันเอาทั้งบนทั้งล่าง
เฮาซ่อมฟ้อมหลังกันไหม
ครับผม
มันออกทอกันไหม
อืม
เพราะว่าจะไปอยู่บน
อ่า
มันก็ลงมาอยู่ล่าง
ครับ
คันธรรมดาว่างหันหกนั่น
อืม
มันสิอยู่บนมันมาอยู่ล่างนี่
มันไปล่างมันบ่
เออนั่นล่ะ
อืม
มันได้เรียนเลย
แล้วมีตัวเน้นตัวมักบ่คะพ่อ มีตัวเน้นตัวมักบ่คะ
ตานี่
อืม
ค่ะ
จะเฝ้าให้เว้า
อืม
คันตัวเล่นตัวมักนี่
อืม
มันฝันซะก่อนแม่คือวังหันฝันนั่น
อืม
อ๋อ
อืม
รอฝันประกอบ
โอ้ มันว่าฝันประกอบอยู่
ค่ะ
เอานี่ครับพ่อ
แต่ว่าตัวนี้กับมันนั่น
ถ้าเด่นเด่นถ้าเน้นเน้นนะพ่อนี่นี่มักคู่ใดหลายกว่ากัน
รอบนี้
อืม
มันตัวนี้
71เตะ
ขันล่าง นี่ขันล่างมันตัวนี้
คันนี้ข้างล่าง ถ้าล่างตัวนี้
ขันบนมันสิมีอยู่ตัวนี้
อืมเอา
นี่
ถ้าบนขึ้นตัวนี้
ล่างชอบ71ถ้าบนชอบ62
อ่า นี่ว่าบนเน้นนี่นี่พี่น้อง
บ่เน้น
<laughs> บนเน้นเนี่ยแต่ว่าคือว่า
แต่ว่าขันมากแต่ว่าเขาก็เล่น บวกลบคูณหารไปหันละ
อ่า อ่านะครับผม
แต่ว่าบาดมาซ่อมเบิ่งแล้วนั่น
อืม
มาเบิ่งมันออกมาแต่ละเที่ยวนั่น
อืม
คันแม่นเฮาเล่น หวยรัฐบาลพอได้รุ่น
อืม
แม่นบ่มันมีเลขท้ายอยู่
เขา เลขหน้าเลขท้าย
มีเลขท้าย
ลอตเตอรี่ก็คือ71
เออ
71 62ก็ติดไว้แหละท่านผู้ชมแต่ว่า
เออ
พอไงว่า71นี่จะขันมาคือมาล่างมันบ่พ่อ
เออ
มาล่าง แต่ว่านี่ก็62เขาก็ซื้อไว้ลอตเตอรี่พี่น้องหารเป็น3เลขท้าย3ตัว
เออท้ายสองตัวสามตัวมันจะมาติด
นะพ่อเนาะ อ่า มาติด
มาสังเกตแล้วนั่น
อืม
มันติดสุรอบไหมแต่ว่ามันสามตัวมันบ่แต่ของเฮามันมีติดอยู่บัดหาดวงเฮามีมันไปจับตัวใดใส่ทั้งหน้าถือนั่นนะแต่ละคนนะ
ครับ อืม อืม ครับ อืม
แต่ว่ามันมีทุกรอบไหมเบิ่งแล้วออกมาไหม
อืม
ค่ะ
อันเลขท้ายสามตัวไหม
อืมครับพ่อ
เออมีอยู่ตลอดเด้
อ่า
มาเบิ่งอยู่
อืม
แต่ว่าบัดนี้นั่น เอ้ากูจะมาเป็นจังซี่เลขนี่ว่า
อ่า
คำแม่นบายคำแม่นบายถือก็อยู่กับดวงดอกตัวที่สามแม่นบ่ของเฮานั่นหลักมันว่า
อืม อ่า หกพ่อ ถ้าหกนี่คือแค่61
เออ
62 63
62
65บ่มา
6หามันว่าเลขไอ้น้องมันบ่จากมาเนี่ยนะ
อ่า 66มันก็มาเลยเด้พ่อ66มันมาเลยเด้ 6 67บ่บาทในเรื่องเลย
<laughs> เออ <laughs> ก็จังว่าแล้วแต่มันจะเป็นแนวเฮาก็พิจารณาเอาแต่ว่าใจนั่น
<laughs> เออ ครับ อืม
มันก็จังซี่ล่ะ
อืม
แนวมักมันก็คือว่าล่ะมักมันบ่ได้
อืม อืม
ว่า
คือจังสี่งวดเมื่อกี้มักแห้งนี่พอ67ก็ได้ มันผันมา66อืมหกก็มักอยู่61 69งวดเมื่อกี้เนี่ย อืม
แม่น
อืม
บาดนี้นั่นโอ้ย
อืม
แต่ตานี่ อย่าฟ้าวนั่นเด้อ ซุมเอฟซีก็ได้ พ่อใหญ่ยาวก็บ่แม่นว่ามั่นใจ เพราะว่ามันเลขเขาเดินตัวเก่านะ
ครับ
มันหลักมันให้เฮ็ดให้เขาเดินตัวเก่า เด้อ คือคันสมมุติว่ามันผ่านไปแล้วนั่น คันแม่นมันบ่ผ่าน คันมันสิอยู่ตามหลักเกณฑ์มัน มันก็สิอยู่นี่เท่านั้น ตามที่เฮาคำนวณ
พ่อ
เออ ตามเฮ้อ
อยู่ไสก็ไอ้ 6 นี่บ่
เออ มันสิอยู่จังซี่เลยเลข คันแม่นเฮาคำนวณอยู่ตามหลักมันไปเรื่อยๆ นั่น มันสิอยู่จังซี่เลย ตานี่ก็สิอยู่จังซี่ นี่เลขนั่นนะ
เอา
แต่ว่าบาดนี้มันมาเป็นตัวเก่าอยู่นี่ เฮาคำนวณอยู่นี่ มันก็มาจังซี่อยู่แล้ว บาดนี้มันก็จะ มันต้อง คันมันบ่เป็นจังซี่ มันสิไปไสซั่นนี่ คือว่า
สิไปไส อยู่ในนี่ละ
อยู่นี่ เพราะว่ามันก็เป็นไปได้อยู่ มันเปลี่ยนแปลงไปไสก็ซ่อมเบิ่งซะก่อนตานี่เด้อ
ครับ
คันหาพลาดพ่อใหญ่ยาวก็ขอโทษซะก่อนตานี่
เอา
เพราะว่ามันเฮ็ดได้มาจังซี่
แต่ไม่จังซี่นะพ่อเนาะ หรือจังใดก็หา ฝันดีเนาะ ฝันคิวเนาะพ่อเนาะ เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมครับ พ่อใหญ่ยาวนะครับ 16 ตุลาคม 2566 เด่น 6 กับ 1 ได้วิ่ง 6 กับ 1 ครับ บนล่างนะครับ หลัก 6 คือ 61 62 63 ถ้าผู้ใดมัก 65 67
เออ ก็บ่เป็นหยัง
60 ก็แล้วแต่จับใส่เอา
จับใส่เอา
มีโอกาส แต่ว่าพ่อเพิ่นว่า 62 นี่เน้นบนนะครับ 62 เน้นบน บ่ทันได้เน้นให้เด้ แต่ว่านี่ 62 เน้นบน 151 กับ 71 นะครับ มี 51 61 71 ถ้าติด 1 นะครับ 61 ก็อยู่นี่แล้วนะครับ 71 นี่เน้นล่างนะครับ ถ้าตัวที่พ่อเพิ่นมักเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับผมแคปหน้าจอหาคู่เท่านั้น กลับตัวไว้นำแน่นะพ่อเนาะ
เออ กลับไปแน่ๆ ละ
แต่ว่าก็เน้นตรงๆ ท่านผู้ชมครับ แล้วพ่อใหญ่ยาว เอาขอบคุณครับพ่อ
เออ ขอบคุณหลายๆ
จังใดเฮงๆ นะพ่อ
มีหมานเฮงๆ ทุกคนเด้อ
ครับผม สวัสดีครับ
ให้มีดวงทุกคน
ครับ